สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนผู้ที่ตามห้าน้อย สุดมือว่านนี่ ได้สอง เข้าสองน้อยพี่น้อง บ่ดีเมื่อวานแต่ว่ามีแตกขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอาไหมเอาไหม เข้าสองหน่อย ไปบ่ดีดอกพี่น้องเดินบ่ดี พี่น้องผู้ที่ตามก็ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เคยเป็นอยู่เรื่อยพี่น้องแห่งโดนๆยังเป็นเทนึงดอกพี่น้องเข้าซ้ำนี่ ส่วนมากฮานอยสิเข้าสามเข้าสี่ห้าหกขึ้นไปพุ่นนะ อันนี้เข้าสองเข้าสองกับเข้าหนึ่ง โดนๆยังมีเทนึงดอกขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ติดตามอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเบิ่งกันคือเก่านำเชียกันคือเก่า ในสองก็ถือว่า บ่มีกำไรเนาะพี่น้องขาดทุนไปแน่จักน้อยขาดทุนแน่อยู่ดอก มันมีหาน้อย เข้าสามเข้าสอง มีแตก ก็ซ้ำมีแตกรูดละพี่น้องเด่น เด่นหก เด่นหกเข้าตัวเด่นก็ได้สองเด้งนี่ดอกผู้ได้เข้า ทึ่งทึ่งจอทึ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้สองเด้ง ได้เจาะ เด้งหนึ่งได้รูดเด้งหนึ่ง ตรงตรงนี่พี่น้อง เข้าตรงตรง เข้าตรงตรงเข้าคักๆเลยเต็มเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็บอกงูบอกพวกเด้อมื้อนี้ละมื้อสิมื้อสิเก่งพี่น้อง มื้อวานนี่วันที่สิบเก้ามื้อนี้มื้อยี่สิบในมื้อสิเก่ง มื้อสิเข้าเต็มเต็มมื้อสิล้น เขายัง เทิงแตกเทิง เจาะเทิงรูดพุ่นละพี่น้อง อยากให้เขา แตกกับรูดกับเจาะนั่นล่ะพี่น้องรูดเอาไว้หักหน่อยๆก็ได้ เจาะ แตกแตกแตกแล้วก็รูดตามมาเริ่มเลยแตกรูดแตกรูดมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ จังคัก มื้อวานที่ผ่านมาวันที่สิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาอันของเก่าเบิ่งซะก่อนพี่น้อง เฉพาะกิจใกล้เก่งก็หลุดไปพี่น้อง กาศาสตร์ คู่วิ่งเด่นหกร่องหนึ่ง เข้าตัวหลุดหกพี่น้อง แต่ตัวเจาะหาหก ได้หาหกแตกพี่น้อง ตัวหลุดก็มาตามหลุดละพี่น้องหลุดกับตัวเขาตัวเด่นเนาะ เขาเจาะหลุด เพราะว่าต้องเป็นเจาะหลุดแม่นว่า แล้ววันนี้กับพิเศษหลุดไป ปกติเด่นสองร่องหนึ่งเขาสองอยู่พี่น้องเขาตัว เขาตัวเด่นอยู่พี่น้อง เขาหลุดสามสองหลุด วี ไอ พี หลุดไป เมื่อวานนี้ แตกหลุดเนาะพี่น้องเนาะเอาเมื่อนี้วันที่ยี่สิบจะเป็นตัวใดก็มาเบิ่งต่อเขามาเสียแซ่กันต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบมาแล้ว ของวันที่ยี่สิบ ของวันศุกร์ที่ยี่สิบแล้วพี่น้อง สิเป็นตัวใดเข้ามาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ยับกล้องจักหน่อยกันพี่น้อง กล้องอยู่สูง ฮานอยเฉพาะกิจจับคู่วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จับคู่ แปดสอง เจ็ดแปด เจ็ดแปด สามหก สามหก วิ่ง สามหก วิ่งสามหก วิ่งสามหก คมสามหก ล่องเจ็ดแปด ล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นสาม ล่องหก กาชาด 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 จับคู่ จับคู่สามสี่ สามสี่ หกศูนย์ หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง กลมหกเจ็ด ล่องหกศูนย์ล่องสามสี่ คู่วิ่ง เด่น คู่วิ่งเด่น คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก พิเศษ พิเศษ จับคู่ สามศูนย์ สามศูนย์สี่หก หกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ล่อง สี่หก ล่องสามศูนย์ คู่วิ่งเด่นหก ล่องเจ็ด ตัวเดียวกันนี่พี่น้องหังเด่นคนละตัว กลุ่มมาเด่นคนละตัวแต่จับออกมาคู่เดียวกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อก็บ่เป็นหยังเพราะว่าออกมาคนละกลุ่ม แต่ละรอบนี่บ่คือกันเด้พี่น้อง คือกันได้แต่ตัวเลขแต่ว่ากลุ่มนี้บ่คือกัน ปกติ พิเศษแล้วก็ปกติ ปกติ ปกติจับคู่ หกเจ็ด หกเจ็ดสี่ห้า สี่ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่วิ่ง เจ็ดสี่วิ่ง วิ่งเจ็ดสี่ กลมเจ็ดสี่ ร่องสี่ห้าร่องหกเจ็ด คู่วิ่งเด่นสี่ร่องเจ็ด วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง สามสอง สองศูนย์ วิ่ง วิ่ง สองศูนย์ สองศูนย์วิ่ง กลม สองศูนย์วิ่งสองศูนย์เด่นสองศูนย์ ล่องสามสองล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่งเด่นสอง ล่องศูนย์ กลุ่ม หกหก หกหก เก้าสาม สี่ เก้า แปด สอง สองสาม แปด ไล่ ของฟรีได้พี่น้องเด้อกลุ่มเด้อบ่ได้เสียเงินดอกเขามาโหลด เขามาเลยหาช่องทางเขามาเลยพี่น้อง ใครอยากติดตามของดีๆก็เข้ามา เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาใหม่ กดกระดิ่งติดตามไว้ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ ฮานอย สุดเก่งมือนี้มาแล้วพี่น้องมือนี้มือสุดเก่ง ฮานอยวันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฉพาะกิจจับคู่ แปดสอง เจ็ดแปด สามหก วิ่งสามหกกลมสามหก ล่อง แปดสองล่องเจ็ดแปดคู่วิ่งเด่นสามล่องหก กาศาสตร์ สามสี่หก หกศูนย์หกเจ็ดวิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ด ล่องสามสี่ล่องหกศูนย์ คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหก พิเศษ สามศูนย์สี่หกหกเจ็ด วิ่ง หกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องสามศูนย์ล่องสี่หก คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ปกติ หกเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่ วิ่งเจ็ดสี่กลมเจ็ดสี่ล่อง หกเจ็ดล่องสี่ห้าคู่วิ่งเด่นสี่ล่องเจ็ด พี ไอ พี ศูนย์หนึ่งสามสองสองศูนย์วิ่งสองศูนย์กลมสองศูนย์ ล่องศูนย์หนึ่งล่องสามสองคู่วิ่งเด่นสองล่องศูนย์ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำรวยๆกันเงินน่องท่องไหลพี่น้อง เฮงปังปังกันพี่น้องอย่าเก็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกคู่ทุกคนครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พอกันไม่มืออื่นพุ่นละพี่น้องสำหรับฮานอยนี่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี